แฟนคลับแฟนคลับ
เอ้ย สบายอยู่นะ
โอ้ ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ไหนวะเพื่อน
เมเจอร์รัชโยธิน
อะฮะอยู่ตรงโรงหนังชั้น
ไม่รู้
โอเคไม่รู้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่งานเลิฟยูโค้งอี
เกิน
พระเอก
เปิดตัว
จะนั่นแหละตัวประกอบคือ
สมรัก
สมรักดีมาก แล้วลูกเขาหล่อวะ ลูก
ก็พอตัวอยู่นะ
แล้วคิดว่าเขาหล่อไหม
ได้อยู่ได้อยู่นะ โอ้
สวัสดีครับพ่อจอนนี่
ไอพ่อมึง
พ่อจอนนี่
กูบ่แม่นพ่อมึง
อย่าดี
อย่าดีพ่อมึงสิฮะ
ต้องเป็นตำนานผีอีสาน
บักพ้นต้องเลิกยุ่งกับอีแม่ม
คอยฮักแมม นี่อย่าง
โคกอีเกิ้งจงเจริญ
พอดีคำ
พอดีคำนี่กี่คำกี่ช้อนวะ
สองช้อนหกช้อนหรือเปล่าวะ
ไม่น่าจะพอดี
น่าจะเกินคำอ่ะนะ เล่นอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวใส่
นี่หน้าจอมันสูงมากเลยนะ ตอนเราดูเราต้องแหงนคอยังไงอ่ะ
เหยียดท่ามาก
มันรู้ อกเขาอกเราอ่ะเขาเข้าใจเรา
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้เห็นแต่เก้าอี้น่ะ
เขาเรียกว่าแป๊กแต่ได้
คณะอะไรครับชื่อ
คณะหมูกรอบ มีคณะอีก
คณะลิเก
คณะอะไรอีกคณะนิเทศ
นิเทศ
คณะ
ปัญญาบัน
สวัสดีค่ะ พบกับ Channel คำสิง Family นะคะ
เอาผมเปิดคลิปไปแล้ว
เอาเหรอ
เปิดแบบไร้สาระด้วย
อ๋อ คือตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ภาพยนตร์ของพ่อนั่นก็คืองาน
ลง
Love You โคกอีเกิ้งนะคะ ใดๆก็คือฉันจะมาดูพี่เวีย
เฮ้ย
เห็นแล้วแหละหล่อ
หล่อไหมไหม
เขินอะไม่กล้าถ่ายคลิปโบ๊ททำแล้วกันไม่เอาไม่เขิน
ต่อยอดมาเลยคู่นี้เป็นไงฮะยังกัดกันเหมือนเดิมไหมเป็นคู่กัดกันเหมือน
ช่องหนู
เรารักกันแล้วครับ
มี ลุงวิทย์มีลุงปอยฝ้ายนะคะ มีดาราเยอะแยะมากมาย
ในเรื่องใหม่ทั้งหมดครับแต่แค่เกิดขึ้นที่บ้านโคกอีเกิ้งครับ
ครับผมบอสกับข้าวทิพย์ ยังไงบ้างครับผมครับโอ้โห
พี่เวียแก โอ้ยฉันเขินเขา ไม่เอาอ่ะเขิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆเดี๋ยวจะยิ้มจะยิ้มแต่เขาเดินผ่าน
ชั้น6เพื่อน เพื่อนรออยู่ตรงโบลิ่งได้เปล่า เดี๋ยวลงไปตรงโบลิ่งนะ ตรงไอ้โต๊ะสนุกนะ ครับครับ
เต้นไปเรื่อย
พี่เต้สวัสดีค่ะสวัสดีนะ
สาว
พี่เซฟนะคะ
พี่ไง
ช่อง
ล็อกใช่ไหมดูอยู่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ เอาละค่ะ
เดี๋ยวไปจัดการ
เดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีการกันแล้วนะคะ
แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำ
เขาคุยกับฉันแกเมื่อกี้เขาบอกว่าแป๊บหนึ่งแกได้ยินไหมเขาคุยกับฉันแก
เชิญเข้าสู่ที่นั่งเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ได้แค่นี้ก็พอแล้ว เมื่อกี้ record ทันทุกอย่างใช่ปะโอเคจบ
คุณแดงนะครับ คนที่เอาพ่อมาเป็นพระเอกนายขนมต้ม ครับคุณแดงนะครับนี่ครับว่า คอยออกยูทูบช่องคำสิงแฟมิลี่ครับสาวครับ นี่ครับคุณแดงครับสมัยพ่อจะเรียนมาปุ๊บ คุณแดง
สมัยลูกยังไม่เกิด
ยังไม่เกิดเอาพ่อมาเป็นพระเอก
เอาพ่อมาเป็นพระเอก
นายขนมต้มครับ
นายขนมต้ม
อาจารย์สลา อาจารย์สลาเจ้าพ่อวงการลูกทุ่ง
เจ้าพ่อ
โอ้โหแต่งเพลงโอ้โหสุดยอดมากอาจารย์ทองคำสิงห์แฟมิลี่
ดูติดตามตลอดครับ
โอ้
เป็นหนึ่งในนั้นเป็นหนึ่งในนั้น
โอ้เป็นหนึ่งในนั้น
สาวแฟมิลี่น้องโบ๊ท
นี่ไหนน้องโบ๊ทไปไหนเบสน้องโบ๊ทอยู่ไหน
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรตามสบายตามสบาย
ทำไง
ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยอุ้ยงานดีจัดอะผู้หญิงนู่นอะ เห็นไหม
พี่จอนนี่อยู่ข้างหลัง
ไม่ผู้หญิงตรงนู้นงานดี
มาก สนุกจริง
เฮ้ยดู
สนุกสนุกนี่อันนี้เรื่องจริงเลยเว้ยสนุกเว้ย สนุกนะเนาะสนุกเนาะแต่หล่อถอดเสื้อเยอะมากพี่เวียหล่อมากพี่เวียถอดเสื้อบ่อยมากพี่เวียแบบหุ่นแบบ หล่อแบบ ดูหน้า เต็ม10ไม่หักเพราะว่าพี่เวีย นี่ฉันว่าฉันจะอวดไปใดๆก็คือได้รูปคู่นะแก
พ่อเล่นดีมาก พ่อเดินผ่านประตูก็น็อกเลยละ
ดวงดาวทางฟ้าต้องเสียใจแล้วไม่มีสิ่งไหน
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ
เขาดังมากเลยค่ะทุกคนค่ะดูสิคะ นะคะในเรื่องเขาเล่นเป็นอะไรเนี่ยตายแล้วไม่บอกไม่ spoil ไม่ spoil แต่อยากจะบอกว่าพ่อออกเยอะมากตั้งแต่ไปดูหนังพ่อมาตั้งแต่เด็กจนโตนะเรื่องเนี้ยพ่อออกเยอะมากเล่นเป็นตัวเด่นมากอยู่ข้างพระเอกตลอดเวลาบอกเลย ประกบแบบพี่เวียอยู่นี่ใช่ป่ะพ่ออยู่นี่ตลอด อิจฉาใครไหมในเรื่องถามว่าในเรื่องอิจฉาใครไหมอิจฉาพ่อตัวเองแหละมันใกล้เหลือเกินได้จับพี่เวียด้วยไม่ spoil ไม่ spoil ต้องไปดูนะต้องไปดู
โอ้โหคำสิง Family นะเนี่ย
ให้ครับคมครับคมนี่
เราจะได้ออก
อาจารย์โคยเกอร์เป็นไงบ้าง
โอ้โหสุดยอดสนุกสนาน
บ้านเลย
บทบาทครูมวยสอนโอ้โหฮาทุกช็อตคนแท้ไม่ท้อคนท้อไม่แท้และท้อแท้มาจากเมืองจีน ยัง คมพอไหม แห่ประชดประชันหน้าดู เอาคมกว่านี้ก็ได้
เอาคมกว่านี้
ยามเหนื่อยยามท้อยามสิ้นหวังยามหมดกำลังใจเปลี่ยนยามใหม่นะครับ คมไหมคมไหม
ของผมคมกว่า
อะไร
มีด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 
เอาคมกว่านี้ไหมเล่นปฏิทินดีกว่ามกราคมมีนาคมพฤษภาคมธันวาคมมันจะคมเยอะกว่านะ โอเคไปถ่ายรูปกัน ไป
เดี๋ยวหนังเบสไปดูหนังเบสด้วยนะ
ถ้าเกิดได้ พ่อจอนนี่ไม่มาเราได้ดู10 ยกแล้วเนาะ
spoil อ่ะเอาจริงๆถ้าใครอยากรู้ว่าทุกอย่างที่เขาพูดกันในคลิปนี้หมายความว่าอะไรต้องไปดูหนังแล้วก็มาดูคลิปนี้อีกรอบหนึ่งแล้วจะเข้าใจทุกอย่าง ตอนนี้กลับแล้วนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง KAMSING FAMILY ด้วยแล้วก็ไปดู Love You โคกอีเกิ้งนะคะอยากรู้ว่าพ่อบาสได้ใกล้พี่เวียยังไงไปถึงอิจฉาต้องไปดูนะคือพ่อแบบ อยากจะสิงพ่อแล้วก็แบบ ถ้าพี่เวียดูคลิปนี้อยู่อ่ะก็ขออนุญาตด้วยนะคะพี่เวียแล้วก็ขออนุญาตพี่เบลล่าด้วยนะคะ บ๊ายบาย